แต่ตอนนี้ไปฟังความในใจของพี่ป๋อณัฐวุฒิที่ต้องเข้าฉากเปิดตัวแบบไหน ในละครชายแพศยา ถึงขั้นต้องไปขออนุญาตภรรยามาโดยเฉพาะเลยค่ะ พี่ป๋อณัฐวุฒิตำนานคอรมอคนรักเมีย ขอพลีชีพกับละครเรื่องใหม่ชายแพศยาค่ายทีวีซีน เปิด skill love scene ดุเล่นจริงสุดจริงครั้งแรกในชีวิต กับบทบาทวิวิศน์เพลย์บอยตัวพ่อที่มาพร้อมเสน่ห์แพรวๆกร้าวใจ เปิดฉากซีนแรกคอละครได้ตาวาวขนลุกกันแน่นอน เพราะลงทุนนัวเนียกับสาวให้ได้เห็น character ชัดเจน แม้เบื้องหลังจะต้องทำสมาธิอย่างหนักสไตล์คนไม่เคย แถมยังสวมบทพ่อบ้านใจกล้า ขออนุญาตจากภรรยาสุดสวยมาก่อนด้วย แค่เริ่มก็ลำบากเอ้ยฮาแล้ว เตรียมมาเดือดกันหน้าจอเลยค่ะ
ต้องขอนิดนึง คือผมไม่ได้ขอแบบขออนุญาตนะ ผมแค่เล่าให้เขาฟังว่ามันจะมีฉากอะไรแบบนี้บ้างนะ ด้วยความที่มันชื่อว่าชายแพศยา จะต้องมีการจูบจริงประสบการณ์ในชีวิตมาเนี่ยไม่เคยจูบในละครมาก่อนเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ตอนเปิดซีนก็มีน้องคนหนึ่งครับต้องมาเล่นเหมือนเรากำลังนัวเนียเขาอยู่อะเป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากเลยเพราะผมไม่เคยเล่นเลยจริงๆต่อหน้าคนเยอะๆขนาดนี้นะแล้วจะขออีกเทคผู้กำกับบอกพอแล้วครับ <laughs> ผมว่าทีวีซีนก็อาจจะคืนกำไรให้ผมเรื่องนี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ผมก็คืนกำไรให้กับคนดูด้วย เพราะว่าผมไม่เคยเล่นแนวนี้ ผมไม่บอกเอดีกว่าครับว่าละคร on air วันไหน